โอเค อ่า ต้องขอโทษนักเรียนในซูมด้วยนะคะ บางทีเน็ตมันไม่เสถียรแล้วมันมีการหลุดไปนะคะ ตอนนี้เราเรียนกันถึงในเรื่องของเวกเตอร์ที่มันเท่ากันกับไม่เท่ากันนะคะ กรณีตัวแรกนะคะ เราเรียนในกรณี เวกเตอร์ที่มันเท่ากันนะคะ เวกเตอร์ที่มันเท่ากันเนี่ย เราจะเขียนสัญลักษณ์แทนเขานะคะ โดยการใช้ อ่าถ้าเราจะเขียนว่าเวกเตอร์ A เท่ากับเวกเตอร์ B นะคะ อันนี้ ถ้าในห้องเขาจะเขียนไว้บนกระดานแต่อย่างพวกเราเดี๋ยวจะเขียนให้ดูในสไลด์นะคะ ทำไมใช้หน้าจอไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะคะลูกเนี่ยกำลังจะใช้สไลด์ให้โอ้เดือด นักเรียนในซูมนะคะ ถ้าสมมติว่าเน็ตมันมีการหลุดหรือเด้งอะไรนักเรียนเข้ามาใหม่ได้ตลอดเลยนะคะ เพราะบางทีเน็ตมันไม่เสถียร คือตอนนี้มิมีปัญหาตรงที่ว่าถ้ามิใช้ หน้าจอนะคะ ด้วยความที่ตัวแปลงของมิมันเป็นสองตัว ถ้ามิใช้หน้าจอจะใช้สายแลนไม่ได้นะคะ แต่ถ้ามิใช้สายแลนมิก็จะแชร์หน้าจอลงในสไลด์ในโรงเรียนไม่ได้นะคะมิต้องไปซื้อตัวแปลงมาใหม่นะคะ ดังนั้น ตอนนี้มิใช้ Wi-Fi ตัวเองอยู่บางทีเน็ตมันจะมีการหลุดไปบ้างนะคะ เริ่มหงุดหงิดแล้วค่ะ อ่า ในซูมในซูมนะคะ นักเรียนเห็นหน้าจอมิดไหมคะ เห็นสไลด์มิดไหมเอ่ย ขึ้นหน้าจอปกติใช่ไหมคะ ในกรณีของการเขียนเวกเตอร์ตัวนี้นะคะ การเขียนว่าเวกเตอร์ใดเท่ากับเวกเตอร์ใด ในห้องดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การเขียนเวกเตอร์ที่มันเท่ากันเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์เท่ากับนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะเขียนว่า เวกเตอร์ A เท่ากับเวกเตอร์ B นะคะ หนูก็จะเขียนว่า ตรงนี้แล้วกัน
โอ้ตกใจ โอ้โห ใช่อะ แต่งตัวอย่างเงี้ยเรียกเลยเดียว
สักครู่นะคะหลบในซูม
เที่ยวแล้วแต่
เขาบอกว่าใครเลี้ยงแมวจะรวยไม่รู้ว่าจริงไหม แม่ไหนบ้างใครเลี้ยงแมวบ้าง เขาบอกว่าคนที่เลี้ยงแมวอ่ะจะรวยแต่ไม่ไม่รู้นะว่ามันจริงไหม
แล้วมีเลี้ยงแมวไหม
นี่ไม่ได้เลี้ยงเนี่ยมิเลยไม่รวยสักที ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยง
ที่รวยเพราะว่าคือรัก
มันก็จะเรียนไปไม่พร้อมกัน
มาแล้วมาแล้ว
อย่าเพิ่งไปเล่นกับมันนะมันกัดลูก
ในกระเป๋า
อ่าน่าจะได้แล้วนะคะนักเรียนในซูม อากันน่านิกกี้บีเอ็มได้ยินเสียงมิดไหมคะ ได้ยินไหมเอ่ย อ่าได้ยินนะคะ เอาเน็ตมันไม่ค่อยเสถียรมิดขอโทษด้วยนะคะอ่ะ
มันไม่
มาเตรียมตัวเรียนเตรียมตัวเรียนนะคะอ่ะขอบคุณมากลูกที่แจ้งอ่ะ ในส่วนของเวกเตอร์ที่มันเท่ากันนะคะเราจะแทนสัญลักษณ์เขาด้วยเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับในที่นี้นะคะหนูก็จะเขียนว่า เวกเตอร์ A นะคะเวกเตอร์ A เท่ากับ เวกเตอร์ B อ่ะเครื่องหมายเท่ากับไม่ขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะเวกเตอร์ A เท่ากับเวกเตอร์ B แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นักเรียนจะลืมไม่ได้เลยไม่นั้นมิจะหักคะแนนเรานะคะนั่นคือ สัญลักษณ์เวกเตอร์ด้านบนตรงนี้นะคะ อ๋อไม่สวย คิวอย่าเพิ่งเล่นกับมัน เอาบนหน้าจอที่เรียนก่อนนะคะ อ่ะโอ๊ยอะไรเนี่ย อ่ะนักเรียนดูนะคะลักษณะการเขียนเวกเตอร์หนูก็ลากมาเป็นเส้นตรงยาวๆก่อนนะคะแล้วก็ลากหมวกขึ้นไปให้มันแบบนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์เวกเตอร์ที่นักเรียนจะต้องเขียน ดังนั้นถ้าหนูจะเขียนว่าเวกเตอร์ A เท่ากับเวกเตอร์ B นะคะ หนูก็สามารถเขียนโดยการ เขียน A เท่ากับ B แต่ต้องมีเวกเตอร์ข้างบนหรือบนกระดานที่เพื่อนออกมาเขียนก็ได้ที่ทิมมี่กับคิวเขาเขียนก็ได้นะคะ ต่อมาเวกเตอร์ C เท่ากับเวกเตอร์ D ก็คล้ายๆกันเลยนะคะนักเรียนก็เขียนออกมาว่าเวกเตอร์ C นะคะ ไม่ขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะเวกเตอร์ C เครื่องหมายเท่ากับนะคะ เวกเตอร์ D คือมีมีตัวแปลงใช่ไหมตัวแปลงแบบนี้แล้วพอใช้ตัวแปลงเขาเรียกอะไรนะถ้าใช้หน้าจอก็จะใช้แลนไม่ได้ถ้าใช้แลนก็ใช้หน้าจอไม่ได้ ลองเชื่อมต่อกันสองอันแล้วมันมันไม่ได้เหมือนวันแรกที่มีเข้ามาจำได้ไหมคือมันไม่ได้ตัวนี้ซื้อมาพันสามตัวนี้ซื้อมาพันเจ็ดสองตัวคือสามพันแล้วแล้วต้องไปซื้อใหม่ตัวละพันประมาณสองพันห้าที่มันใช้ได้เออ
แล้วตังนี้เหลือตังโรงเรียนไหม
ตังมิดเองค่ะตังโรงเรียนไม่เคยออกเลยใช่ ตังมิดเองล้วนๆเลยค่ะ เออ ก็คือมัน มิดลงทุนไปสามสี่พันแล้วสำหรับอีตัวเล็กๆสองตัวเนี่ย <laughs> ก็เลยแบบโอ้ไม่โอเคเลย
มีคน
อ่ะต่อมานะคะ เวกเตอร์ที่มันเท่ากันนี่สอนไปแล้วนะว่าเขียนยังไงทีนี้เรามาดูในกรณีที่เวกเตอร์มันไม่เท่ากันบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเวกเตอร์ไม่เท่ากันเป็นเวกเตอร์ที่ตรงกันข้ามบ้างนะคะ ในกรณีเวกเตอร์ที่มันตรงกันข้ามเดี๋ยวค่อยเล่นกับมันปล่อยมันไปก่อน อ่าปล่อยมันไปก่อน เวกเตอร์ที่ตรงกันข้ามเนี่ยนักเรียนจะเขียนออกมาในลักษณะของ อ่าลูกศรนักเรียนสังเกตว่าลูกศรมันจะไม่เหมือนกันนะคะลูกศรมันจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นเวกเตอร์ตรงกันข้าม นะคะโดยลูกศร ของเวกเตอร์ที่ตรงกันข้ามมันจะหันไปทางคนละทิศกันเขาจะบอกว่าเวกเตอร์ตรงนี้มันมีขนาดเท่ากันแต่ว่ามันมีทิศที่ตรงกันข้าม คำถามของมิตรคือ ถ้าเราจะเขียนเวกเตอร์ที่มันตรงกันข้าม เราจะเขียนยังไงเราต้องการที่จะบอกว่าเวกเตอร์ A ตรงกันข้ามกับเวกเตอร์ B เราจะเขียนออกมาในรูปแบบไหนนะคะเดี๋ยวจะให้ยกมือนะคะคนที่ยกมือไปแล้วนะคะไม่ได้แล้วข้อนี้ให้คนอื่นบ้างนะคะให้เพื่อนคนอื่นบ้าง ในห้อง สองคนและในซูมสองคนนะคะ ในซูมสองคนในซูมให้ตอบเป็นคำพูดมาก็ได้นะคะว่าถ้ามิตรจะเขียนว่าเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B อ่ะ มันมีทิศทางตรงกันข้ามมิตรจะเขียนสัญลักษณ์แทนของมันว่าอะไรนะคะอ่าเดี๋ยวขอถามเพื่อนในซูมก่อนบ้างเพราะเมื่อกี้มิตรถามเพื่อนในห้องก่อนไปแล้วนะคะอ่าในซูมเตรียมตัวยกมือนะคะ ใครที่จะตอบเตรียมตัวยกมือคำถามคือถ้ามิตรจะเขียนว่า เวกเตอร์ A นะคะเวกเตอร์ A ตรงนี้ค่ะ กับเวกเตอร์ B มันมีทิศทางตรงกันข้ามมิตรต้องเขียนสัญลักษณ์ยังไงนะคะ อ่าเตรียมตัวนะคะในหน้าสิบสามมีคำตอบอยู่ด้านล่างในหน้าสิบสามมีคำตอบอยู่ด้านล่างอ่ะนิดนึงแล้วนักเรียนจะตอบได้ อ่ะ หนึ่ง สองสามยกค่ะ กดสัญลักษณ์ยกมือในซูมขึ้นมาเลยนะคะคนที่จะตอบว่าเขียนยังไงว่าเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B มันตรงกันข้ามนะคะเขียนยังไง ได้ไหม ในห้องเขาเตรียมยกมือแล้วนะในห้องเขาเตรียมตอบแล้วนะคะนิกกี้แกนด้าบีเอ็มจำแจมได้ไหมลูก ในหน้าสิบสามมันมีวิธีการเขียนสัญลักษณ์อยู่ด้านล่างว่าเราจะเขียนยังไงว่าเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B มันตรงกันข้ามมันเขียนยังไงหนังสือเล่มสีแดงหน้าสิบสามอ่ะในซูมหาข้อมูลก่อนอ่ะแกนด้ายกมือแล้วค่ะแกนด้าเปิดไมค์ตอบได้เลยค่ะ
คะ
ถ้าเวกเตอร์ตรงกันข้ามใช่ไหมคะ ก็จะเขียนเหมือนเท่ากันเลยค่ะ แค่เพิ่มลบออกไปในตัวใดตัวตัวใดตัวหนึ่ง
อ่ามันจะติดเครื่องหมายลบด้านหน้านะคะโอเคขอบคุณกันด้าด้วยนะคะบวกกันด้าสองแต้มค่ะ บวกกันด้าสองแต้มอ่าในห้องมาเราจะเขียนออกมาในรูปข้างบนกระดาษนะคะคนที่ได้สองข้อนี้ไปแล้วห้ามยกห้ามยกคิวกับทิมมี่รอข้อต่อไปอันนี้ให้เพื่อนก่อนนะคะ ไม่ได้
ยกยกแล้วคนถึง
ยกไม่ได้ติดให้เพื่อนอ่ะได้อ่ะได้ได้ อ่ะโอเคมีสองคนนะคะหนึ่งคนเขียนว่าเวกเตอร์ A ตรงข้ามกับเวกเตอร์ B เขียนยังไงแล้วคนที่สองเขียนว่าเวกเตอร์ C ตรงข้ามกับเวกเตอร์ D เขียนยังไงอ่ะในซูมเนี่ยมิจะให้ดูเพื่อนบนกระดานนะคะให้ดูเพื่อนบนกระดานว่าเอ๊ะเขาเขียนยังไงบ้างนะคะ อ่ะนักเรียนเตรียมยกมือนะคะหนึ่ง สอง สี่ ฟุบใครยกเมื่อกี้นี้ฟุบลงไปที่โต๊ะ ใครยกเมื่อกี้ฟุบลงไปที่โต๊ะตัดกำลังให้กับเพื่อนที่เขามีสติดีๆนะคะเดี๋ยวเราข้อต่อไปลูกเราข้อต่อไป อ่ะหนึ่งสองสาม ลูกสาวคนนั้นค่ะ ไวมากไวมากอ่ะลูกสาวมาเขียนเลย คนที่สองค่ะคนที่สองค่ะ
เน็ตมันหลุดที่บ้านครับ
เวกเตอร์ C ไม่เท่ากับเวกเตอร์ D เตรียมตัวนะคะเวกเตอร์ C เออไม่ใช่ไม่เท่ากับเวกเตอร์ C ตรงกันข้ามกับเวกเตอร์ D เขียนยังไงนะคะหนึ่ง สอง สี่ สติดีอยู่นะคะหนึ่งสอง สอง อืมลูกสาวหมอบลูกลูกสาวหมอบโอเคใครที่ยังผิดต้องหมอบลงไปนะคะถือว่าฟาว ขอบคุณค่ะ ลูกสาวใช่ไหมดูแบบช่วยคุณครูดูหน่อยว่าคนไหนยกเร็วๆนะคะ พร้อมนะหนึ่งสองสามยกค่ะ ไหน สี่เพื่อนบอกว่าสี่นะคะต้องฟังเสียงจากเพื่อนนะ อ้าวลูกสาวซีหรืออาชิ ซีใช่ไหมซี ชี้มานั่งก่อนชี้เราข้อต่อไปลูก ชี้ได้บวกจากที่ไปเอาไว้บอร์ดให้มิดอยู่แล้วเอามิดบวกคะแนนให้ไปแล้วค่ะ นั่งลงแล้วมิดจะหักคะแนนออกตอนยืนนี่แหละ เออ โอเคค่ะ อ่ะ นักเรียนเห็นบนกระดานไหมคะเห็นเพื่อนเขียนไหม ในซูมเห็นไหมคะในซูมมองเห็นบนกระดานเพื่อนไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวมิจะเขียนในหน้าจอให้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่าวิธีการเขียนว่าเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B นะคะมันมีทิศทางตรงกันข้ามกันเราจะเขียนคล้ายๆกับ มันมีทิศทางเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าหนูจะต้องติดเครื่องหมายลบไว้ด้านหน้าของเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งนะคะเราจะต้องติดเครื่องหมายลบไว้ที่ด้านหน้าของเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งอย่างเช่นกรณีตรงนี้นะคะ เราจะเขียนว่า เราจะเขียนว่าเวกเตอร์ B นะคะไม่เท่ากับเวกเตอร์ A เวลาที่หนูเขียนหนูก็ต้องเขียนว่า เวกเตอร์ A นะคะ ครับ
ไม่รู้เลย
หน้าสิบสามค่ะ อ่ะ ตรงกันข้ามกับเวกเตอร์ B ใช่ไหมคะหนูก็เขียนลบ เวกเตอร์ B นะคะ แบบนี้นะคะอันนี้คือการเขียนว่าสองเวกเตอร์นี้มันมีทิศทางตรงกันข้ามก็คือติดเครื่องหมายลบไว้ด้านบนนะคะดังนั้นมีบวกคะแนนสองคนนี้มีใครบ้างนะคะ ทุกคน เวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B เลขที่เท่าไหร่ เลขที่หนึ่งฟูจินะคะบวกสองแต้มเออสามแต้มหนึ่งแล้วก็ C บวกสามแต้มนะคะ หน้านี้นักเรียนเข้าใจหลักการเขียนไหมคะมิตรผ่านได้ไหมเอ่ย อ่าโอเคในซูมนักเรียนเข้าใจหลักการเขียนเวลาที่เวกเตอร์มันมีทิศทางตรงกันข้าม อ่าทีนี้นะคะ มิตรขอผ่านเรื่องเรื่องนี้ไปเลยนะคะเพราะว่านักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วนักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วนะคะ ในซูมหลุดตอนเลยไม่ไหวเลยนะคะ ทีนี้ไม่รู้มันไม่แน่ใจว่ามันเหลือเวลาอีกกี่นาทีนะคะไม่แน่ใจว่าเหลือเวลาอีกกี่นาทีอ่ะเรามาดูเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้จะอยู่ในหน้าสิบหกเออขอโทษสิบห้านะคะการหาแรงลัพธ์ นั่งดีๆครับนั่งดีๆ การหาแรงลัพธ์โดยใช้หลักการรวมเวกเตอร์นะคะนักเรียนคะในหนังในซูมนะเล่มสีแดงอยู่ในหน้าสิบห้านะคะการหาแรงลัพธ์โดยใช้หลักการรวมเวกเตอร์ซึ่งเราสามารถหาได้สองกรณีนะคะ สองกรณีกรณีแรกนะคะนักเรียนสามารถหาได้จากการเขียนรูป การเขียนรูปออกมานะคะในการเขียนรูปเนี่ยเราก็เขียนได้สองรูปแบบเช่นกันนะคะก็คือ รูปแบบที่หนึ่งการเขียนแบบ อ่าเขาเรียกว่า หัวต่ออ่าหางต่อหัวนะคะ เวกเตอร์หางต่อหัวและกรณีที่สองนะคะเราจะเขียนแบบ หางต่อหางอันนี้คืออธิบายหลักการคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะ ส่วนในส่วนของการคำนวณในส่วนของการคำนวณนะคะจะสามารถทำได้สามรูปแบบ รูปแบบแรกนะคะคำนวณโดยเวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวกันเขาคำนวณยังไงส่วนใหญ่ถ้าทิศทางเดียวกันเราก็จะนำมาบวกหรือลบลูกถ้าแรงมันไปทางเดียวกันนำมาทำไมกัน นำมาบวกหรือลบ อะไรนะคะบวกเมื่อกี้นี้เสียงใครตอบตาต้าหรือเปล่าเสียงใครที่ตอบว่าบวกเมื่อกี้นี้ได้ยินแว่วๆเสียงใครลูก ทิมมี่ใช่ไหมคะยกมือด้วยนะบางทีมันฟังไม่ทันว่าเป็นใครอ่ะบวกทิมมี่ก่อนนะคะ ถ้าเป็นทิศทางเดียวกันส่วนใหญ่เราก็จะนำเขามาบวกกันนะคะ ทีนี้มีถามในซูมบ้างนะคะ ในซูมในซูมลูกถ้าเวกเตอร์มีทิศทางตรงกันข้ามนะคะทิศทางตรงกันข้ามเราจะนำเขามาทำอะไรกันนำเวกเตอร์มาทำอะไรกันเปิดไมค์ตอบได้เลยนะคะ
ลบกันครับ
นำมาลบกันเสียงใครตอบคะลูกบอกชื่อมิดหน่อย
บี บี เอ็ม ครับ
บี เอ็ม นะคะบวก บี เอ็ม นะคะ สุดท้ายนะคะวิธีการคำนวณรูปแบบที่สามคือเมื่อเวกเตอร์สองเวกเตอร์ทำมุมฉากกันนะคะเวลาที่เวกเตอร์มันทำมุมฉากกันหนูจะต้องใช้เรื่องวิชาคณิตที่มิตรบอกไปเมื่อวานก็คือบทพีทาโกรัสเข้ามาคำนวณด้วยนะคะ เออในกรณีที่เวกเตอร์สองตัวมันทำมุมฉากกันเดี๋ยวเขาจะมีสูตรมาให้เราดูว่าคำนวณยังไง อันนี้คือหลักการในการรวมเวกเตอร์ในรูปแบบต่างๆนะคะ เอ่อใน ในซูมนะคะมินไม่แน่ใจว่ามันจะตัดตอนไหนเพราะว่าตอนที่มันขึ้นว่าสิบนาทีสุดท้ายอะค่ะ แล้ว แล้วซูมมัน เขาเรียกว่าไงนะเน็ตมัน delay แล้วมันดับไปนะคะตอนนี้มันไม่ขึ้นเวลาบอกมิดดังนั้นถ้ามันดับไปนะคะวันนี้มิดไม่ได้สั่งการบ้านอะไรแล้วเรามาเจอกันอีกทีในคาบหน้านะคะเราก็จะเรียนกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดชั่วโมง อ่ะ รูปแบบแรกนะคะการเขียนเวกเตอร์แบบหางต่อหัว อยู่ในหน้าสิบห้าของหนูเลยนะคะลักษณะการเขียนเวกเตอร์แบบหางต่อหัวลักษณะแรกคือให้เราเขียนลูกศรแทนเวกเตอร์แรกก่อนนะคะ ตามขนาดและทิศทางที่เขากำหนดมา อ่ะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูอันนี้อธิบายหางของเวกเตอร์นะคะตัวที่ นำหางของเวกเตอร์ตัวที่สองนะคะมาต่อกับหัวลูกศรของเวกเตอร์ตัวแรก อันนี้กรณีหางต่อหัวนะคะ แป๊บนึงนะในซูมเพื่อนหาง ในซูมสไลด์ไม่ขึ้นใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้มันมัน delay แล้วก็ต้อง มีต้องกดขึ้นสไลด์ใหม่ทุกรอบเลยอะในซูมเวลาที่มันดู อ่ะ ขั้นตอนที่สองคือนำหางของเวกเตอร์ตัวที่สองมาต่อกับหัวของเวกเตอร์แรกนะคะเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็นำถ้ามีเวกเตอร์ที่สามเราก็จะต่อลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆคือใช้หางของเวกเตอร์ตัวใหม่ต่อกับหัวของเวกเตอร์ตัวต่อมานะคะ ต่อลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกเวกเตอร์นะคะแล้วแรงลัพธ์ของเวกเตอร์ที่เราจะหามันคือเริ่มจากหางของเวกเตอร์แรกจนถึงหัวของเวกเตอร์ตัวสุดท้าย อ่าอันนี้มันเป็นข้อมูลที่เป็นทฤษฎีนักเรียนไม่ต้องไปจดหรือทำความเข้าใจอะไรมากเพราะว่าในหนังสือเรียนของหนูมันมีห้าข้อที่เขาบอกมานะคะห้าข้อที่เขาบอกมาเราไปดูตัวอย่างเลยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของการเขียนเวกเตอร์โดยต่อเป็นลักษณะ การเขียนรูปนะคะใช้หางต่อหัวอ่าเราดูที่เวกเตอร์ A ก่อนนะคะเวกเตอร์ A มีขนาดกี่หน่วยคะลูก เวกเตอร์ A มีขนาดกี่หน่วย เห็นไหมบนกระดานสี่หน่วย โอเค เวกเตอร์ A มีขนาดสี่หน่วย เวกเตอร์ B กี่หน่วยคะลูก สองหน่วย เวกเตอร์ C ล่ะคะ สามหน่วย แต่เวกเตอร์ C มันมีความพิเศษตรงไหนลูก อ่าเขามีมุมบอกมาให้เราด้วยนะคะเอ่อชี้ลูกมองหน้ากระดานนะคะ อ่ามองหน้ากระดาน เขามีมุมบอกเรามาด้วย ดังนั้นเราจะพิจารณาเป็นสองกรณี กรณีแรกถ้าโจทย์หรือว่าข้อสอบบอกดูดู choice กอไก่ก่อนนะคะ ถ้าโจทย์หรือข้อสอบบอกเราว่า ให้นักเรียนเขียนเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B และบวกเวกเตอร์ C นะคะ หนูนำเวกเตอร์ทั้งสามอันเนี้ยค่ะ มาต่อกัน มาต่อกันได้เลย อ่ะดูตัวอย่าง เห็นไหมคะเวกเตอร์ A สี่หน่วยหนูก็ลากมา อ่า ตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีใช่ไหมคะ บี เอ็ม โอเค ขอบคุณมากที่แจ้งนะคะ เดี๋ยวถ้าจบแล้วเดี๋ยวในคาบหน้าเราจะมามิจะทบทวนเรื่องนี้ซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนก็ถ้าซูมตัดไปนักเรียนไปพักเบรกแล้วเจอกันต่อในรายวิชาวิทย์เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวมิจะพยายามหาทางแก้ปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ต ก็ให้ซูมรอจนตัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวมิจะอธิบายไปเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนเวกเตอร์แบบหางต่อหัว เวลาที่เรานำเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B แล้วบวก